1 2 3 4 5โอ้ตัวนี้กินใหญ่เลยครับ
เออมีตัวนึงตัวใหญ่กว่าเพื่อน
ตอนนี้จะมีตัวนี้ที่กำลังกินอย่างเมามัน ตอนนี้กำลังเล่นครับ ตอนนี้กำลังจะมากินน้ำครับ
เนี่ยไก่แห้ง ดูดิ
อันนี้พ่อกับแม่ครับ อันนี้แม่ครับ อันนี้แม่ อันนั้นพ่อไปโน่นแล้วครับ กำลังเดินเล่นอย่างสนุกสนานเลยครับ ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นบันไดครับ
ตัวผู้อ้วน
ตอนนี้กำลังหยอกกันครับ
ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าถ้าจะเลี้ยงผึ้งก็ดูมันให้ดีๆ
แม่มาหาลูกแล้วครับตอนนี้
อย่าให้มันทำร้ายใครบนเกาะนี้ พรุ่งนี้เธอเอามันออกไปเลย เอาออกไปให้หมดจากเกาะของฉัน
สองตัวนี้กำลังหยอกกันอย่างเมามัน
คุณสมาคะดิฉันขอโทษค่ะ แต่อย่าให้ดิฉันเลิกเลี้ยงผึ้งเลยนะคะ ดิฉันเลี้ยงผึ้งมานานๆ
ตัวนึงขึ้นมาข้างบนครับ
ถ้าจะให้ดิฉันเลิกตอนเนี้ย
หาทางลงไม่เจอ ยังไม่ลืมตาครับตอนนี้
แล้วผึ้งที่ต่อยคุณนักข่าวก็ไม่ใช่ผึ้งโพรงที่ดิฉันเลี้ยงนะคะ
หาทางลงได้หรือไม่ครับ
ผึ้งโพรงมันไม่ดุมันไม่เคยต่อยใครค่ะ
หาลงไม่ได้ โอ้โห ยังเดินวนอยู่ครับตอนนี้
มาจากที่อื่นแน่ๆเลยค่ะ
หาทางลงได้ไหม
ผึ้งในลำแพง
ยังลงไม่เป็น
มันเหมือนกันหมดเลยแหละเธอแยกออกหรือไง
ตอนนี้คุณพ่อถูกเอามาเก็บไว้บ้านแล้วครับ
ดิฉันเลี้ยงมันมากับมือ ดิฉันรู้ว่ามันต่างกันยังไงค่ะ
นานไปแล้วถ่ายอ่ะ
พอเหรอ
ไม่มันนานคน